เราน้องพามากินกาแฟที่ไหนนะ โรงแรมอะไรนะ ไม่รู้จะไม่ได้ <laughs> มีหลายที่เหลือเกิน บรรยากาศดีนะ บรรยากาศดี เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาอีก กินกาแฟเสร็จแล้ว ดูฝรั่งเสร็จแล้ว เราก็กลับ <laughs> โอเค บรรยากาศดีนะ ดีดีเลยทีเดียวเลย โรงแรมอะไรนะ โรงแรมอะไรนะ กาท่า ฮะ อ๋อ โรงแรมกามา เออ ขอควายขามา KA Karma Resort ฝรั่งเต็มเลยตึมเลยเมื่อกี้ สวยดีค่ะ เราไม่ต้องนอนโรงแรมเพราะเรามีบ้าน แต่เรามาหาที่กิน <laughs> มาหาที่กินหาที่จุดชมวิว เรื่อยๆ โรงแรมไหนสวยก็แวะ บางทีเสื้อผ้าอาจจะไม่เข้านะ มาอีกที่หนึ่งที่ที่มาประจำตั้งแต่เด็กๆ อยู่หน้าบ้าน ข้างหลังที่คุณเห็นน่ะ เกาะพะงันตอนเย็นๆน่ะ พ่อจะมาทอดแหประจำแหละแถบเนี้ย แล้วเราก็นั่งลุ้นพ่อแล้วก็จับปลา เดี๋ยววันหลังค่อยพาเด็กๆมาอีก